โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้ผมจะพาไป ทัวร์ประตูสวรรค์นะครับเออคือเพิ่งภูมิใจเว้ยแม่งลงมอดได้เว้ย นี่ผมลงมอดไอ้นี่มาด้วยท่าเดินอะเออแต่มันก็เห็นตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละดูทรงแล้วอืม โอเค นี่เห็นป่ะโคตรเท่อะดูดิ เหมาะเงี้ยเหาะไปโคตรเท่ โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างตรงนู้นเลยดีกว่า ประตูสวรรค์ครับก็ ไม่มีดาบให้ผมด้วยว่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนดิมันจะเป็นไงวะ หรือว่าเราต้อง game mode ทับ ทับ G G M M O D เกมศูนย์ดิ อ๋อมันต้องมีลูกธนูด้วยป่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขุดได้ป่ะ นี่ ขุดได้ครับขุดได้ แต่ไม่ไวเท่าไหร่ โอเคครับผมต่อเรามา บล็อกเรืองแสง นี่ไง นี่หกสิบสี่ไปเลยแล้วก็ ถังน้ำอันที่สอง เราจะมาสร้างประมาณแถวๆไหนดีวะ เอาประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับทุกคน ประตูสวรรค์สามสี่ห้าหก ไม่รู้ว่ามันจะเกินป่าวะนี่ประมาณนี้มั้ง หรือเปล่า อันนี้แล้วกัน โอเคดูดิว่าได้ไหม คืออะไรอะ มันไม่ได้อะ ครับไง เลขสามสามสามโอเคเข้าใจแล้ว นี่คืออะไรอะ อ๋อ อันนี้คือโหลดโลกไปโลกแบบใหม่เหรอวะใช่ปะ เฮ้ยนี่มันโลกอะไรวะไม่ใช่โลกสวรรค์เหรอวะใช่หรอ ใช่ปะ โหนาย เปล่าไม่มีแล้วไปดูครับโลกสวรรค์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่โลกดินแดนที่แบบมหัศจรรย์มากแต่ว่าเขาอัปเดตมาใหม่เหรอ ดูดิ แม่งสวยดีนะผมว่านี่ดู แต่ละอย่างโคตรสวย นี่ ก็จะมีเกาะลอยฟ้าครับนี่มีประมาณนี้ นี่นะครับมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาทัวร์เลยแล้วกัน นี่ฮะ อันนี้คือบ่อบ่อลงไปอุ้ยอุ้ยมันเพิ่มความเร็วให้เราด้วยนี่ โห ไม่ธรรมดาครับมอดนี้ ผมติดสถานะอะไรปะ ไม่น่าจะติดเฮ แต่แม่งวิ่งเร็วนะเป็นเพราะไอ้ต้นนี้เปล่า ลื่นมากครับ อยู่ในสวรรค์วิ่งเร็วจริงครับโอ้โห โคตรเร็วอะ เอามาถึงนี่ปุ๊บลงไป อ๋อมันอยู่ถ้าสมมติว่าเราอยู่บนพื้นดินมันจะวิ่งช้าแต่ถ้าอยู่บนพื้นทรายมันจะวิ่งเร็วนะครับ ไม่มีสลามด้วยทุกคนดูดิ ไม่มีน้องสลามสลอดเนี่ย นี่โอ้แต่ข้างในมันเหมือนสไปเดอร์แมนอะทุกคน
หนู แม่หนูอยู่ไหนเหรอ มาช่วยทำไมวะ อ้าวถ้างั้นน่ะกูผิด เอ้างั้นกูไปก็ได้
ถ้าสมมติว่าเราพลาดปุ๊บตกลงไปมีอะไรไหมข้างล่าง มีนะไม่มี บินครับ แต่ค่อนข้างที่จะหน่วงอยู่นะโลกสวรรค์นะ นี่มีแบบโอ้โห โคตรสวยอะครับทุกคนดูดิ มันเป็นแบบบันไดปะไม่ใช่ แต่ผมชอบทรายนี้ปะ ดูดิ เนี่ยมีไอสัตว์ตัวนี้ได้ขี่ได้ปะวะ มันคือตัวอะไรอะอ๋อ ไม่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  เรามาทดสอบดาบกันดีว่า อันนี้คือดาบเราไปทดสอบดาบกันดีว่า ลองใช้ดาบสี่อันนี้จุดหกความเร็ว นี่ดาบอันนี้ อุ้ยแหลกนะครับแหลกแหลก มันเป็นดาบอะไรอะมันตีไม่ได้ทุกคน เอ้ยลองเลยดิ โอเคไม่ได้เจอดาบเพชรผมไปแล้วทุกพี่ ฮะ แม่งเนื้อนี้เราลองใช้เตาเผาเผาได้ไหมเตา โอเค เผาได้ด้วยว่ะ โอเคไหนดูดิว่ามันจะได้แบบไหนแต่ตอนนี้มันแบบเหมือนแหลกแหลกมากครับดูเหมือนจะแหลกหน่อย นี่ไปแม่งสบายเลยไปอยู่บนสวรรค์แบบวิ่งได้ทั่วเลยเอาตรงๆเลยดูดิทุกคนนี่แต่มันจะตกระวังตกกันด้วยนะครับถ้าใคร อยากได้มอดเอ่ออันนี้ก็ระวังตกกันด้วย ดูซิว่าได้ไหม game mode ลอง game mode ศูนย์ดู ไอ้พวกนี้จะทำอะไรผมปะ โหถึกจริงครับ ถึกจริงครับถึกจริงอันนี้คือ เฮ้ยเป็นขุดได้ ครับผมปรับแบบ ยากเลยแล้วกัน อันนี้คืออะไรอะ แม่งเท่ว่ะโมเดลแม่งเฟี้ยว คิด อุ้ยอุ้ยไม่ควิดผมอุ้ยควิดเจ็บด้วย อ้ายายายา เรียบร้อยครับผมตาย มาเกิดใหม่แต่ของไม่ drop นะไม่ไม่ไอ้นี่นะ โอเค นี่ครับเป็นดินแดนแห่งสวรรค์นะครับผมโหแม่งหน้าแบบเฟี้ยวดีว่ะฮิ ดูดิ ไม่รู้ว่าผมเคยโหลดแบบนี้มาเล่นหรือเปล่านะแต่ว่าดูทรงแล้วแม่งจะเคยนะ เฮ้ยให้เล่นให้เพื่อนเล่นนะครับแต่ผมไม่ได้แบบไอ้นี่ ดู แหม่แม่งสวยจริงๆครับไม่รู้ทุกคนจะเห็นสวยเหมือนผมหรือเปล่า นี่เป็นไง โคตรเท่ดูเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่า อุ้ยมีแทงน้ำด้วยทุกคนผมว่าแล้วไง อันนี้คือหอคอยอะไรมีที่ขึ้นหรือเปล่านะครับมีครับ เข้าทางนี้ เออบันไดอยู่ตรงนี้สมมติว่าผมขึ้นปุ๊บ ไม่ได้เสียเวลาอยู่ เปิดประตูปุ๊บ โอเค ในนี้จะมีอะไรไม่มีครับผม คือว่า แม่งน่าจะมีอะไรให้ ถ้าดูจากทางอันนี้ก็สวยดีเห็นปะ ก็สวยดี มองพระจันทร์ก็สวยดีเนี่ยเห็นปะ นี่สวยมากครับ จากใจคนเลย แต่ผมลองเปลี่ยนแสงเงาดูนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน อันนี้ก็จะแบบเก่าๆเลยนะครับแสงเงาเอาไว้ดีว่า อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้จะยิ่งกว่านะครับดูโอเคครับผมเปลี่ยนแสงเงามาที่เรียบร้อยโอ้โหโคตรสวยอะดูดิ นี่ถ้าเราซูมไปโอ้ยนี่เราต้องประมาณนี้ สวยอยู่นะโหพระอาทิตย์กำลังตกครับแม่งสวยดีครับทุกคน เนี่ยแม่งสวยดีสวยดีผมว่าแสงเงานี้พอใช้ได้เลย เราลองนอนในประตูสวรรค์ดูซิว่าจะได้ไหม เราต้องเขียนว่าเตียงอ่ะผมชอบสีดำ นอนได้ด้วยเว้ยของจริงว่ะ สามารถเช้าได้ปกติเหมือนโลกเลยครับนี่ เราไปกันดีกว่า ใต้ถ้ำมีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับผมโอ้โหแม่งสุดยอดจริงครับทุกคน แม่งแบบเฮ้ยต้นอะไรอ่ะเอ้ยอ๋อมันเป็นสิ่งมีชีวิต ตีได้ด้วยลองดิ เฮ้ยถ้าตีไปมันจะ drop ไปนี่ โอเค แต่ตีหลายทีแล้วนะครับทุกคนกว่ามันจะได้อันนี้ผมไม่รู้ไม่ทราบว่าไปทำอะไร แต่ว่าขอไม่ยุ่งดีกว่านี่นะครับโอ้โหข้างหลังโคตรสวยอะดูดิแต่มันจะมีภาพจุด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 เห็นปะ คือมันจะไม่สวยตรงนี้เว้ย แต่ข้างหลังแม่งสวยจริงดูดิโหสวยปะ เราต้องถ่ายรูปเก็บไว้บ้างแล้วล่ะ นี่ เอฟ สอง ถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันโอเคครับก็ดูเราลองดูอีกแสงเงาหนึ่งแล้วกันให้ดูทุกแสงเงาเลย ที่ผมมีนี่คือแสงเงาต่อไปนะครับอันนี้ อันเดิมหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันเดิมนะครับแต่มันคล้ายๆกันนะ นี่มีหมูด้วยว่ะเฮ้ยหมูเองให้เนื้อเยอะป่ะวะลองดูดิ สัตว์เทพอะนะ ได้ขนวะ เฮ้ยมีตัวอะไรอะเฮ้ย แม่งเท่แม่งเท่ ไอตัวนี้กว่าจะตายโหโคตรนานอะเฮ้ยมีเนื้ออย่างงี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยลองไปย่างดู นี่แม่งเท่ดีวะไอตัวเนี้ย ดูดิ โหลวดลายโคตรเฟี้ยวอะนะหันข้างเลยน้องจะถ่ายรูป น้องมึงหันข้างเลยน้อง จะมาหากูทำไมนี่โอ้โหมีพ่อมีแม่ด้วยโอ้โหโคตรเท่ดูดิ นี่ เอฟ สอง ถ่ายรูปโบ๊ะ กดถ่ายเลยแล้วกันมันคือมันไม่หันหน้ามานี่เห็นปะ นอนจะเท่หน่อยโอเคครับผมก็ โอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้เดี๋ยวผมไปเที่ยวเล่นตรงทะเลทรายก่อนเนี่ยครับมันเฟี้ยวดีนะเว้ยผมชอบตรงที่แบบ ผมลองเอาเนื้อสุกอันนี้มาก่อน สักหกอ่ะโอเคเราแยกได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อ ลองดู เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูเนี่ย ไม่เนื้อเป็นแบบนี้ โยนของก็แบบนี้ แต่ผมชอบตรงที่ทะเลทรายแหละแม่งเฟี้ยวดีดูนะนี่ดูโอ้โหแม่งเร็วเกิน ดูดิโคตรเร็วอะเฮ้ อุ้ยตกเลยเห็นปะ เร็วเกินจนตกอะแต่เรากลับไปโลกเดิมกันดีกว่าไป ไอ้ตรงนี้คืออะไรอะ ไอ้ตรงนี้เป็นแบบที่เขาเรียกว่า ภูเขาแต่ก็น่าจะวิ่งเร็วเลยสมมติอะ ใช่ปะ อันนี้ไม่ได้วิ่งเร็ว เอาเรา บ้านอยู่ตรงนี้กะจะทับคิวซะแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ย แม่งเฟี้ยว ไม่น่ากลัวอยู่นะ มีเป็นเต็มเลยวะโอ้ย โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าแต่ตอนนี้แหลกมากแล้วครับสัตว์เกิดเยอะจัด โอเคกลับบ้านมาไปแล้วนะครับผมลุงคลิกขวาปุ๊บแล้วกลับสู่โลกเดิม นี่เป็นไงอันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยไม่ใช่มอดประตูสวรรค์มันคือมอดสวรรค์ชั้นชั้นต่อไปอะ เอาทิ้งไป โอเคครับผมคลิปนี้คงมีเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
When I'm over all the songs you sang, and the words won't be enough.